สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับช่องรถยนต์มือ2เพื่อคุณครับผมปิ๊กครับฝ่ายขายรถยนต์มือ2บริษัทรถดีเด็ดออโต้จำกัดนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา รีวิวให้ ลูกค้านะครับ ที่ได้ซื้อรถคันนี้นะครับแต่พอดีว่าเขายังไม่ได้เห็นรถนะก็เลยจะมารีวิวให้ลูกค้าได้ดูนะครับรถทำเสร็จเรียบร้อยครับด้านหลังไปดูกันสำหรับคันนี้นะครับเป็นยี่ห้อ Toyota All New ครับ Commuter เครื่องยนต์ 2.8 ดีเซลครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับเป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่าสี เทาครับ รอบๆคันนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เตรียมส่งมอบ ลูกค้านะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ พอดีลูกค้ายังไม่เคยเห็นรถเลยครับก็เลยต้องมารีวิว ให้ลูกค้าได้เห็นก่อนนะ ลูกค้าเดินทางมาไกลด้วยครับจากเชียงใหม่ นี่ฮะ รอบๆคันนะครับ ตัวรถนะครับได้มีการตรวจสอบนะครับจากบริษัท Glue Inspection นะครับตรวจสอบ โครงสร้างตัวรถนะครับให้เรียบร้อยนะ ต่อภาษีให้เรียบร้อยครับนะภาษีหมด 16 ธันวาครับปี 2567 นะนี่ เดี๋ยวผมพาไปดู ด้านในครับ นี่ภายในครับผม สำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์ 13,850 กิโลเมตรครับนี่ เกียร์ ธรรมดาครับ6 สปีดนี่ระบบแอร์ครับวิทยุ ภายในครับเป็นเบาะหนังสีเทา นี่กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกครับ ใหม่มากๆ เบาะด้านหลังครับ3แถวเป็นเบาะหนังสีเทาครับ นี่เดี๋ยวผม พาไปดู ด้านในนะครับ รถยนต์เป็นปี 2019 นะครับ นี่ สวยๆแบบนี้เลยครับปูพื้นพยางกระดุม ทั้งคันเลยครับนี่มาให้แบบนี้เลยภายในทำความสะอาดให้ทั้งหมดแล้ว นี่แถวหลังครับ รถสวยไมล์น้อยครับ นี่ พยางกระดุม ก็ปลูมาถึงด้านหลังเลยครับนี่ นะฮะ น็อตครับ ยังไม่มีรอยขยับเลยนะครับนี่ เดิมๆนะ รถเดิมๆครับผม นี่ครับผม เม็ดอาร์คอยู่ครบ ไฟไม่แตกครับ คุ้มราคามากๆ เดี๋ยวผม ให้ดูฝากระโปรงครับ ห้องเครื่อง นี่ทำความสะอาดหมดแล้ว เงาแวบเลยครับคานเดิมนะนี่ คานเดิมครับ รถเดิมๆ นี่ น็อตฝากระโปรงยังไม่มีรอยขยับเลยครับ นี่นะฮะ รถเดิมๆครับ ถ้ามีการชน หนักนะครับยังไงก็ต้องถึงฝากระโปรงก่อนนะครับฝากระโปรงต้องถอดทำนะ นี่ นี่ผ่านมาตรฐานนะครับ Good Inspection ก็ ผมมีใบ cer ให้นะครับของ Good Inspection เดี๋ยวผมส่งให้ทางลูกค้าได้ดูนะครับจะได้สบายใจ ด้วยกันทั้งสองฝ่าย <laughs> ครับผม ประมาณนี้ครับผมสำหรับรถยนต์ Commuter ตัว All New รุ่นนี้นะครับปี 2019 ตอนนี้ติดจองหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ18 คันนะก็ สำหรับท่านที่ไม่ทันนะครับไม่ต้องเสียใจไปนะเดี๋ยวน่าจะมีเข้ามาอีกนะครับมีเพิ่มเติมก็ ฝากเบอร์ส่งข้อความมาก่อนก็ได้นะครับผมถ้าเกิดว่ามีรถเข้ามาเพิ่มเติมผมจะรีบติดต่อกลับหาลูกค้าเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับของลูกค้า ที่จะมารับในวันพรุ่งนี้นะครับก็ เดี๋ยวผมจะส่งเอกสารนะครับใบ cer ที่ บริษัท Glue Inspection นะครับได้ตรวจสอบโครงสร้างนะครับ ให้กับลูกค้านะครับ ก็จะต้อง เดี๋ยวได้ก็รีบส่งให้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ